จะร้องไห้เพื่อโอลีฟเคลื่อนไหวร้องไห้โฮหลังเกิดดราม่าเดือดรุ่นพี่รุมด่าทำดราม่าโดนถล่มอีกรอบ มีดราม่าสนั่นเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะสำหรับโอลีฟโนบาหรือโอลีฟโตเกียวเนยกรอบ อดีตแม่ค้าออนไลน์สวยเซ็กซี่คนดัง ซึ่งเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในงานประกวดรอบออดิชั่นของ Mister Smart Thailand โอลีฟได้วิ่งขึ้นไปบนเวที ขณะที่ผู้เข้าประกวดหนุ่มหล่อหมายเลข 19 นักว่ายน้ำกำลังจะถอดกางเกงเพื่อโชว์หุ่นให้คณะกรรมการดูทำเอาอ้วนรีเทิร์นหนึ่งในคณะกรรมการการประกวด Mister Smart Thailand ถึงกับด่าโอลีฟขึ้นมาทันทีว่าขึ้นมาเสือกอะไรบนเวทีลงไปเลย รู้ว่ารู้จักแต่ขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวจะลงไปจัดการ นี่แฟนเหรอ ส่วนทางด้านป้อมวินิจค่ะหนึ่งในคณะกรรมการอีกคนก็โกรธจัดจนควันออกหูเลยทีเดียว ออกมาด่าออกไมค์ฟาดแรง โดยบอกว่าแถวบ้านเรียกสรนนะลูก คนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้ แต่ทางโอลีฟก็ไม่ได้มีการออกมาชี้แจง หรือพูดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ และล่าสุดใน Facebook ของโอลีฟโนบาได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังเกิดดราม่ารุ่นพี่รุมด่าด้วยการโพสต์คลิปขณะที่เธอกำลังทำขนมไปแล้วก็ร้องไห้ไป จนมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งถามโอลิฟขึ้นมาว่าแล้วเราจะเอาไปขายทำขนมไปร้องไห้ไปจะมีคนกล้ากินจะมีคนกล้าซื้อไหมคนอื่นเขาทำบราวนี่หัวเราะกันนี่ทำบราวนี่ร้องไห้แต่โอลิฟก็ไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใดค่ะเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าใครมาทำร้ายน้องฉันงานนี้ค่ะก็ทำเอาแฟนคลับส่วนหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจโอลีฟให้สู้ๆแล้วก็สงสารเธอมากในขณะที่มีแฟนคลับส่วนหนึ่งก็เกิดดราม่าขึ้นโดยได้บอกว่าโอลีฟข่าวออกมาว่าไปทำเรื่องบนเวทีประกวดอีกแล้วตัวเองตัวจี๊ดเลยนะโดนหน้าหงายเลยนะใครไม่อายแต่ผมอายร้องเพื่อทำตัวเองทั้งนั้นทำแต่ละอย่างทำตัวปกติเหมือนคนอื่นไม่ได้หรอ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ